กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับผมคนเดิมนะ The Fusion Channel กันอีกแล้วนะครับ และสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาเล่นซีรีส์ Hardcore นะครับนะ ซึ่งอ่าเหมือนจะเป็น อี พี ที่ หก แล้วนะ โอเค แล้วก็อยู่รอดกันมาได้จนถึง อี พี ที่ หก แล้ว <laughs> โอเคนะท่านผู้ชม อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะว่าอะไรบ้างนะ ในโลก Hardcore ของผมที่เปลี่ยนไป หนึ่งเลยนะครับ คือชื่อนะ อ่ะ ชื่อตรงนี้เห็นไหม world name อ่า ชื่อก่อนเหมือนจะเป็น hardcore content ใช่ไหม แต่นะผมเปลี่ยนเป็น series hardcore นะครับ นะ โอเค แล้วก็พวกนี้ก็เหมือนเดิมนะ อ่า resource pack เหมือนเดิมครับนะ อ่า มีแค่นี้ Behavior pack ก็มีแค่นี้นะครับ experiment นะ อ่า อันนี้ก็ไม่ได้เปิดนะครับ มา โอเค ถ้า ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยครับ ไป ไป โอเค จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ โอเค มา อ่ะนะ ท่านผู้ชม โอเค มา ขออนุญาตเคลียร์ของหน่อย อ่ะ โอเค และในรอบนี้นะ ท่านผู้ชม อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว ถอดออกให้ก่อนนะ คือผมกับทีมงานไปแก้ skin มาใหม่นะ อ่ะ ก็ texture อ่า สวยขึ้นนิดหน่อยนะ อ่ะ แล้วก็ที่แก้คือตรงคอนะครับ คือในคลิปก่อนเนาะ คือตรงคอมันจะเป็นสีขาวอยู่นะ ทีมงานลืมใส่นะท่านผู้ชม ก็ผมโอเค เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย ไป ใส่นี้ไป โอเค โลผมเกือบขีดละ อืม ดูดิ ผมไม่ได้เข้ามานานยัง น่าจะนานแล้วเนี่ย เธอดูกระตุกจังแฮะ อัปเดตอะไรมาวะเนี่ย อันนี้ hardcore เหมือนเดิม โอเค โห ขุดอีกทีพังเลยเนี่ย โอ้โห พังคามือ อ่า โอเคนะ ท่านผู้ชม ผมจะเอาเป็นพวก netherite ก็แล้วกันนะ โอเค โอ้ มืดแล้วคืออะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้ ขอนอนก่อน โอเค ไป นอนเพื่อข้ามเวลานะ ท่านผู้ชม โอเค เกียร์ อ่า มันรู้สึกแหลกๆแฮะ เออเนี่ยนะ ท่านผู้ชม Minecraft อัปเดตใหม่เนี่ย เห็นปะ เหมือน เอ่อ เวลาเราไปใกล้ม็อบอะไรเงี้ย มัน texture มันจะบางขึ้นนะ น่าจะกัน lag อะไรเงี้ยหรือเปล่า หรือไม่ก็ เอ่อ ทำให้ lag ขึ้น สวยขึ้น หรือเปล่า <laughs> อ่ะ โอเคมา คือหลักๆในวันนี้เลย ผมกะว่าผมจะทำสองอย่าง ผมบอกก่อนนะ ผมกะว่านะ ท่านผู้ชม ผมกะว่าจะทำแค่สองอย่างก็คือเคลียร์หิมะตรงนี้เล็กน้อย และก็ เอ่อ สร้างโกดังโกเลมนะ โกดังเก็บของแบบเล็กๆไปก่อนนะ ท่านผู้ชม โอเค เออใช้ได้นะอ่ะเคลียร์ตรงนี้นิดหน่อยมันเป็น snow powder นะ เสียดายตรงเนี้ยผมดูแบบขัดใจไปหน่อย ไม่น่าจะต้องย้ายไปอยู่อีกฝั่งนึงแต่ผมขี้เกียจสร้างมากอะ โอเค เดี๋ยวในอนาคตเราอาจจะย้ายก็ได้นะโอเค ก็ อืมสวยใช้ได้นะครับโอเคไป ไปตรงนู้นเหรอ นั่นอะโซนนู้น ดีไหมเฮ้ยเรือโซนนี้โซนนี้มันโอ้โหดูสูงไป ไม่เอาดีกว่า เนี่ยเนี่ยโซนนี้น่าสนนะท่านผู้ชม ไหนๆก็มาละ เคลียร์สักหน่อยโอเค งั้นก็ได้เวลา ท่านผู้ชมครับโอเค ได้เวลา เคลียร์พื้นที่นะโอเคไปรับชมการ เคลียร์พื้นที่ของผม เชดโอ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 เชด ว้าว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  คืนฟ้าผ่า เฮ้ยฟ้าผ่ามีโอกาสเจอม้าโครงกระดูก แต่มันเสี่ยงมากเลยนะโอเคนะเพราะว่าคืนฟ้าผ่าใน คอนเทนต์นี้นะอ่ะในรอบนี้ อี พี นี้อ่ะ ก็ ผมยังไม่ต้องการเจ้าฟ้าผ่านะ คุณสยามนะ เอาพัสดุมาส่งไหมรอบนี้ ไม่มีหรอคุณสยามโอ้ ผมขอสั่งเอ่อบล็อกดินหนึ่งบล็อกครับนะเอามาส่งด้วยหน้าบ้าน เอามาสร้างอะไรเอามาสร้างเอ่อน้อง copper golem โอเคเอาประมาณสักตรงนี้ปึ๊บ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  ปึ๊บโอเค โอเค ปึ๊บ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  ใช่ห้าปะเออโอเคห้า โอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค หนึ่งสองสามสี่ห้า เดี๋ยวมันมันยังใช้วัสดุเยอะอยู่ ผมยังมีวัสดุไม่ไม่พร้อมนะ โอเคอ่าควรทำประตู เฮ้ยจอมันสั้นอะไรเนี่ยฮะ สี่ ขึ้นสองแบบนี้ โอเค โอเค จะได้แล้วนะ เหลือแค่โอ้ ไม้พอไหมเนี่ย ผมว่าไม่พอท่านผู้ชม ผมว่าไม้ไม่พอ ต้องใช้เสริม เรายังไม่รู้นะว่าอาจจะทำเป็นโกดังแบบไหน แต่ส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับเจ้าน้อง Copper Golem นะ โอเคมา ต้องใช้อันนี้ แล้วก็ฟักทอง อ่า ผมมีกรรไกรอยู่นะ อ่ะ หีบด้วย แล้วเดี๋ยวเราจะย้ายของของพวกนี้นะ ไปไว้ที่โกดังนะครับ โอเคดีกว่านะ แล้วก็อ่าท่านผู้ชมครับวิธีเสก Copper Golem เนี่ย อ่าเดี๋ยว อ่ะท่านผู้ชมครับ วิธีเสก Copper Golem นะ มันไม่จำเป็นแค่ เราต้องวางเจ้าอ่าฟักทองเนี่ยวางไว้ข้างบนใช่ไหม ไม่จำเป็นนะท่านผู้ชม ผมบอกก่อนเลย ไม่จำเป็น สิ่งที่ต้องทำก็คือถ้าอยากได้น้อง Copper Golem เนี่ย เราก็แค่มีบล็อกหนึ่งบล็อกนะ เป็นอ่าบล็อกอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับทองแดง โอ้ Mister Sniper อันนั้นบ้านบ้านใหม่ของคุณเหรอครับ โอ้มิสเตอร์แมงมุมด้วย เยี่ยม เนี่ยเราก็แค่วางข้างๆนี้ก็ได้ อาจจะไปวางใต้ดินก็ได้นะ เออ Copper Golem ก็เกิด แต่ฟักทองที่เราถือต้องเป็นฟักทองที่มันแกะสลักแล้วนะ ซึ่งใช้กรรไกรตัดครับนะ โอ้ Mister Sniper ผมไม่ให้บ้านคุณ คุณไม่จ่ายเงิน คือ ขี้เกียจมาคุยกับพวก introvert เอาเป็นว่าอ่าผมจะเอาเจ้าน้อง Copper Golem นะฮะ เฮ้ย เอา เอาเฮ้ย โอ้หายากนะนะ ไอ้ซอมบี้ ไอ้ซอมบี้มึงทำอะไร โอ้โห โอเค เราต้องมีอะไรอ่ะ หีบธรรมดาก็มีแล้วนะ เรา copper มาล้อมรอบเหรอ เอ้า เอาแบบนี้นี่เอง โอ้โห ไม่บอกกันเลยอ๋อเนี่ย ถือเจ้า อ่ะเดี๋ยวผมยังไม่ได้แว็กให้เหรอ เอามานี่ เดี๋ยวแว็กให้ก่อน แว็กเลย นี่คือแว็กแล้วนะ ทีนี้ก็น้องไม่มีการขึ้นสนิมอีกละ ตัดไม้อีกละ ตัดไม้ลักป่าอีกละ ตรงนี้เหรอ ปึ๊บปึ๊บแบบนี้ แล้วก็ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า โอเค ใช้ได้นะท่านผู้ชม ไม่แย่ไม่แย่นะ โอเค โอ้ยอ่ะ โอ้ว้าว ใส่เข้าไป นะ ขยะพวกนี้ใส่ไปเพราะว่า รู้ว่าว่าจะได้ใช้ตอนไหน โอ้เต็ม แล้วว้าว เออ โอเค เต็มอีกแล้วว้าใส่อะไรเข้าไปได้บ้าง ไม่มีเลย ของมาวะเนี่ย ของอย่างเยอะอ่ะ เออท่านผู้ชม เปิดโกเลมเปิด อันนี้ถึงไหมเนี่ย โอ้ยเต็มอีกแล้ว โอ้ ของเยอะเลย เหมือนเอาขยะ โอ้ปึ๊บ อ่า แล้ววิธีเสกเหมือนเดิม เสกแบบวางแบบไหนก็ได้นะ ใช้ไป เรียบร้อย อ้าว โอ้โห วางผิด เป็นไรไหม ทุบ ทุบแล้วพังไหม โอเค drop มาเป็นบล็อกอยู่ ได้แบบเนี้ย แล้วผมต้องการหีบ โอเค แล้วเดี๋ยวต้องแว็กเจ้าน้อง เอ่อ copper golem อีกตัวหนึ่งที่เพิ่งสร้างมาใหม่ แล้วแว็กอยู่ไหนอีกอะ แว็กตัวนี้แว็กเรียบร้อย โอ what the hell snowball เพียบ นะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับนะ ท่านผู้ชมก็ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ โอเคนะ ก็ไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับนะ โอเค ก็เดี๋ยวผมกะว่าจะมาอัปเกรด โซนนี้สักหน่อยนะ ก็อาจจะไปทำงานหลังงานสักหน่อยนะ โอเค ก็ถ้า อี พี หน้าโลกเปลี่ยนไปผมก็ต้องแบบ ขออภัยด้วยนะ อ่า เพราะว่าไม่ได้อัดคลิปนะ เอ่อ เพราะว่า อ่า ที่ผมจะทำถัดไปนะ คือผมไม่ได้อัดคลิปนะ ผมมาทำหลังงานนะ ขี้เกียจอัดคลิปละ คลิปในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ โอเคนะครับ ก็บ๊ายบายครับ see you again bye.